ดวงชะตาของท่านที่เกิดในปีมะเส็งหรือว่าปีงูเล็ก ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการพยากรณ์ทั้งปี ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของท่านที่เกิดในปีมะเส็ง ปีมะเส็งเป็นคนธาตุไฟอ่อนๆ เป็นสัตว์เลือดเย็นที่สวยงาม มีความอ่อนหวาน คนเกิดปีงูจึงมักมีรูปร่างหน้าตาสวย แต่งตัวก็ทันสมัย ชอบของแบรนด์เนม มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดี เหมือนกับมีมนต์สะกด สติปัญญาเฉียบไว แต่ข้อเสียก็คือมักเป็นคนโลภมาก ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในสิ่งที่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ บางอาจถูกหาว่าเป็นคนจอมปลอม หรือหลอกลวง เป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยมในตัว ชอบประดับประดาด้วยเครื่องประดับมีราคา เพื่อปิดบังปมด้อย หรือว่าอาจจะใช้เบี่ยงเบนความสนใจ คนปีมะเส็งมีประสาทสัมผัสพิเศษ สามารถหยั่งรู้ความคิดของผู้อื่นได้ เมื่อถึงช่วงร้ายกาจก็สามารถซ้ำเติมผู้อ่อนแออย่างไร้มารยาท เรียกว่างูไร้น้ำใจ สามารถทรยศคนใกล้ชิดได้ดั่งชาวนากับงูเห่า แต่มีความสามารถสูงในการหาเงิน ภายนอกแลดูเป็นคนสงบเสงี่ยมและเกียจคร้าน แต่ในความเป็นจริงมักจะขบคิดและวางแผนอย่างรอบคอบและแยบยล สามารถวางแผนเพื่อครอบครองสมบัติทั้งโลกไว้แต่เพียงผู้เดียวได้ ข้อเสียก็คือมีความเครียดแค้นและอาฆาตพยาบาทสูง ใครที่คิดเป็นศัตรูกับคนปีนี้ก็ต้องคิดดูให้ดีๆ ความสัมพันธ์ที่ดีและไม่ดีของท่านที่เกิดปีมะเส็ง มะเส็งบวกวอก จะเหมือนกับพบรักในอดีตที่ต้องจริงใจกัน มะเส็งบวกระกา มีความสัมพันธ์ดีคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มะเส็งบวกฉลู ทำให้ธุรกิจและชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น มะเส็งบวกกุล ไม่ค่อยจะลงตัวเหมือนศัตรูตามกันมาเกิด ทิศที่ดีและไม่ดีของท่านที่เกิดปีมะเส็ง ทิศตะวันออกเฉียงใต้ หลักฐานความเป็นอยู่มั่นคง ทิศตะวันตกการเงินดีลงทุนด้วยได้ดี ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีคนอุปถัมภ์ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ความรักยั่งยืน ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ จะมีอุปสรรค คู่แข่งมีเข้ามามาก อาชีพที่ถูกโฉลกกับท่านที่เกิดปีมะเส็ง ท่านที่เกิดปีมะเส็งจัดเป็นบุคคลธาตุไฟ อาชีพที่ถูกโฉลกสำหรับบุคคลที่เกิดในธาตุนี้ก็คือ เหล่าบรรดานักพูดนักวิจารณ์ ผู้พิพากษา อัยการ ทหาร ตำรวจ ครูบาอาจารย์ นักเขียน นักการเมือง นักหนังสือพิมพ์ ช่างเสริมสวย นางแบบ นายแบบ ช่างถ่ายรูป ขายต้นไม้ ดอกไม้เทียม ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรทัศน์วิทยุ มือถือ สายไฟต่างๆ ขายแว่นตา แก๊ส อาวุธ กระจก ของแห้ง เลี้ยงสัตว์น้ำ หมอดู จักษุแพทย์หรือว่า แม้กระทั่งแพทย์หัวใจ ดวงชะตาโดยรวมของผู้ที่เกิดปีมะเส็ง สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ท่านจะมีความคิดดีๆเกิดขึ้นเสมอๆ เหมือนมีคนมาคอยช่วย ไปไหนมาไหนก็มักจะมีผู้ใหญ่ใจดี ยื่นมือเข้ามาสนับสนุนด้วยความเมตตาและเอ็นดู ก็เหมือนกับชีวิตในวัยเด็กที่มีแม่คอยจูงเดินเข้าโรงเรียน เพื่อให้การศึกษา จึงเหมาะกับการเพิ่มเติมความรู้ นักเรียนนักศึกษาจะประสบความสำเร็จ ทำอะไรก็เห็นแจ้งเห็นจริง มีความชัดเจนในการใช้ชีวิต มีความสามารถพร้อมโชว์อย่างเต็มที่ หวังอะไรก็มักจะสมหวัง ได้บ้านอยู่อาศัยที่ดีๆ และคุณยังหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองอีกด้วย ปีนี้ควรตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณ คุณจะได้รับการเอาใจใส่จากสังคมเป็นอย่างดี การวิ่งเต้นติดต่อในหน้าประสบผลสำเร็จ การค้าขายก็คล่องตัว เพียงแต่ต้องเพิ่มความขยันมากขึ้น คุณมีการปรับปรุงเทคนิคต่างๆ โดยอาจจะมีเล่ห์เหลี่ยมในคำพูดมากกว่าทุกปีที่ผ่านมา แต่ก็เป็นผลดีนะ คุณจะมีโอกาสได้ลองผิดลองถูกทำใหม่ซ้ำๆ สร้างผลงานใหม่ๆ ที่พร้อมจะอยู่แนวหน้า และกล้าได้กล้าเสียมากขึ้น เพียงแต่อย่าเพลิดเพลินจนเกินไปให้ระมัดระวัง เรื่องที่จะเกิดความขัดแย้งผลประโยชน์จากคนเดิมๆ ระวังจะถูกแทงจากข้างหลัง ฉะนั้นการมอบหมายงานสำคัญสำคัญหรือใช้คนจะต้องระวัง จะเกิดการทำคุณบูชาโทษอีก ทั้งดาวเกียบสัว หรือว่าดาวปล้นชิง เข้ามามีผลต่อดวงชะตา ที่ทำให้เกิดเหตุร้ายไม่คาดคิด ถึงขั้นปล้นชิงทรัพย์ สูญเสียเงินทองของรักโดยไม่ทันตั้งตัว ฉะนั้นจะทำอะไรก็ไม่ควรประมาท และควรดูแลเอาใจใส่ประตูหน้าต่างบ้านอยู่อาศัย อีกทั้งดาวห่ำตีส่งผลต่อการมีเสน่ห์มากเกินไป จนก่อให้เกิดเรื่องชู้สาวได้ง่าย การเงินใช้จ่ายมากเกินความจำเป็น แต่ว่าดาวมงคลใหญ่จากดาวไทเอี้ยงเข้าสู่เรือนชะตาของคุณ เหมือนเจ้าเข้ามาเยือนถึงบ้าน จะมีผลให้บังเกิดความสว่าง ทั้งดวงชะตาและที่อยู่อาศัย ช่วยให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ตลอดทั้งปี ขจัดสิ่งร้ายๆทั้งหลายทั้งปวงให้หมดไป พร้อมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพื่อให้ดวงชะตาสดใสยิ่งขึ้นจึงควรเปิดบ้าน เปิดห้องทุกห้องในบ้าน ให้ได้รับแสงพระอาทิตย์ในตอนกลางวันบ้าง อย่างน้อยเดือนละครั้ง ก็ดี จะทำให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว การงานสำหรับท่านที่เกิดปีมะเส็ง การงานของคุณในปีนี้ดีสำหรับผู้ที่จะสร้างฐานะ หรือแยกตัวออกมาเป็นเถ้าแก่เอง คุณจะได้รับการช่วยเหลือ การขอความร่วมมือและการลงทุน เหมือนมีพ่อแม่ให้เงินมาสร้างเนื้อสร้างตัว จึงมีความมั่นใจในการทำงาน ผู้ใหญ่ก็เมตตาเอ็นดู ทำอะไรก็จะราบรื่น คุณเองก็ยังสร้างผลงานใหม่ๆ ให้คนทั่วไปมีความจดจำเป็นอย่างดี งานที่เคยทำพลาดมาก่อน คุณจะมีโอกาสได้แก้ตัว และทำมันจนประสบความสำเร็จ และเป็นจังหวะที่คุณจะถือโอกาสขโมยความสามารถของคนอื่น เพื่อมาใช้ปรับปรุงงานของคุณได้อย่างสวยงาม จนสามารถเอาชนะคู่แข่งได้เป็นอย่างดี และยังสามารถล่วงรู้ไปถึงจุดอ่อนของคู่แข่งได้อีกด้วย งานในตอนกลางวันจะประสบความสำเร็จมากกว่างานยามค่ำคืน การเงินคนเกิดปีมะเส็ง การเงินของคุณปีนี้ปานกลาง ไม่หวือหวา เหมือนยังต้องขอเงินแม่ใช้อยู่ การใช้จ่ายยังคงต้องถูกควบคุมจากรายจ่ายประจำปีที่คงที่ เงินทองมาจากงานประจำซะเป็นส่วนใหญ่ คุณจะมีรายจ่ายจากการประชาสัมพันธ์ที่ไม่ได้รับกลับคืน แต่ก็มีโอกาสได้ชื่อเสียงกลับมา เหมาะกับการลงทุนงานโฆษณา อย่างไรก็ตามคุณควรเปิดเผยที่มาที่ไปของรายได้ และโชว์รายจ่ายอย่างจริงจัง เพราะคุณมีโอกาสจะถูกตรวจสอบจากภาษีอากร หรือเจอบททดสอบบางอย่าง ส่วนโชคลาภแบบฟลุกๆก็มีน้อย ถ้าคิดจะเล่นหวยควรใช้เลขประจำตัวของคุณ หรือใช้บ้านเลขที่พักอาศัย ก็อาจจะนำโชคลาภมาให้ไม่มากก็น้อย ความรักของท่านที่เกิดปีมะเส็ง ความรักของคุณปีนี้แบบ ไม่ค่อยหวือหวา แต่มั่นคงจริงใจ แต่ดาวที่ใช้แต่อารมณ์ส่งผลให้เกิดการทะเลาะวิวาทกับคนรักอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะคุณผู้หญิง ก็มีโอกาสหย่าร้าง คนที่ไม่เข้าใจกันมานานจะมีโอกาส ต่างคนต่างเดินคนละทาง ถ้าอยากใช้ชีวิตด้วยกันอีก ก็จงถนอมคำพูดและให้เกียรติคู่ครอง แล้วคุณจะเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคุณผู้ชายนั้นโดดเด่นในการใช้วาทศิลป์ในการทำงาน ก็จะเป็นผลดีเป็นอย่างมาก คุณจะมีเสน่ห์อ่อนหวานกับคู่รักเป็นอย่างดี แต่ให้ระวังดาวเทียงคง จะทำให้ท่านชายกลายเป็นคนใจกว้างกับผู้อื่นมากจนเกินไป แสวงหาเรื่องที่ไม่ใช่ของตัวเองเข้ามาในครัวเรือนด้วย จนทำให้ลูกหลานไม่อยู่ในโอวาท เกิดความเสียหายขึ้นได้ สุขภาพของคนเกิดปีมะเส็ง สุขภาพของคุณปีนี้แข็งแรงดี อีกทั้งคุณยังเอาใจใส่ดูแลตัวเองมากขึ้น ถึงขั้นซื้อเครื่องออกกำลังกายเข้ามาตั้งในบ้าน และขยันปฏิบัติตามตำรา แถมยังโชว์ให้สังคมภายนอกคนทั่วไปรู้ว่าคุณนั้นแข็งแรง หรือคุณควักเงินเพื่อไปเข้าสมาคมการออกกำลังกายที่มีชื่อเสียง การวิ่งแข่งขัน การกุศลต่างๆ จะมีคุณอยู่ในนั้นทุกนัด ส่งผลถึงการแต่งตัวที่จะแปลเปลี่ยนไปในทางชุดกีฬาต่างๆ อย่างไรก็ตามดาวไทเอี้ยงซึ่งเป็นดาวดี ส่งผลให้การกระทำอะไรก็ตาม หรือการออกกำลังกายกลางวันหรือกลางแจ้งที่